Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของซีเกมครับโดยเฉพาะการถกปัญหาเรื่องของ สมาคมกีฬาเปตองครับว่านะครับจะได้จัดหรือไม่หรือจะส่งนักกีฬาได้หรือเปล่า แล้วก็ใครจะเป็นคนส่งนะครับ ซึ่งวันนี้ครับที่ บ้านอัมพวันครับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรครับในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับแล้วก็ มนตรีซีเกมครับรวมถึงคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับรองเลขาธิการแล้วก็ รองประธานคณะกรรมการปิกแล้วก็เลขาธิการคณะกรรมการปิกแห่งประเทศไทยนะครับร่วมประชุมครับกับทางท่าน พลเอกมังกรนะครับทาง ผู้แทนนะครับที่ทางปิกได้แต่งตั้งให้ทางท่านพลเอกมังกรโกสินทร์เสนีครับเป็นประธานคณะกรรมการกลาง
ใช่ครับ
นะครับในการส่งนักกีฬานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยนะครับจากกรณีปัญหาของสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับถูกสหพันธ์เปตองนานาชาติหรือ เอฟ ไอ พี เจ พี นะครับแล้วก็สหพันธ์กีฬาเปตองและโบโลกนะครับสั่งแบนเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติของคณะกรรมการบริหารสมาคมที่มีการเลือกตั้งนายกสมาคมครั้งล่าสุดส่งผลกระทบต่อนักกีฬาเปตองของไทยที่จะไม่สามารถเข้าร่วมทำการแข่งขันระดับนานาชาติรวมถึงมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพทำให้คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับได้ขอให้การกีฬาแห่งประเทศไทยแต่งตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมานะครับเพื่อทำหน้าที่ครับเตรียมนักกีฬาเปตองส่งเข้าร่วมทำการแข่งขันในนามคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเพื่อให้นักกีฬาสามารถเข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ได้ซึ่งทางผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรครับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นการแถลงข่าวนะครับก็บอกว่านะครับในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกครับ ต้องบอกว่าปัญหาของกีฬาเปตองจริงๆก็กินเวลามาเกือบปีแล้วครับถือว่าเป็นมหากาพย์ที่ถูกปล่อยให้คลาคสังจนมาถึงทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยต้องเข้ามาดูแลเพื่อช่วยเหลือให้กีฬาเปตองสามารถจัดในซีเกมและนักกีฬาเปตองไทยสามารถเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมและมหกรรมกีฬานานาชาติอื่นๆอย่างเวิลด์เกมครับที่เพิ่งจบลงไปโดยการประสานงานไปยังสหพันธ์เปตองโลกและได้การรับรองจากทางคณะกรรมการกลางชุดนี้เป็นผู้ดำเนินการตอนนี้ครับล่าสุดคณะกรรมการกลางชุดนี้ครับได้ทำการคัดเลือกนักกีฬาซีเกมและส่งชื่อแข่งขันตามระเบียบและระบบเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังมีปัญหาเรื่องของเบี้ยนักกีฬาผู้ฝึกสอนและงบประมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องการกีฬาแห่งประเทศไทยครับยังไม่ระงับการปฏิบัติหน้าที่ของสมาคมกีฬาเปตองชุดที่ถูกแบนครับรวมถึงยังมีกระแสข่าวจะให้เข้าดำเนินการจัดการส่งนักกีฬาเองซึ่งเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะเมื่อสมาคมถูกสหพันธ์โลกแบนครับและถอนชื่อออกจากการเป็นสมาชิกสหพันธ์ไปแล้วก็ควรที่จะหยุดทำหน้าที่โดยปริยายครับจะเป็นอื่นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรครับประธานคณะกรรมการปีครับ
มันก็เดินได้ที่ทางเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีจดหมายจากทางกกทมาถึงทางคณะกรรมการโอลิมปิก วันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ บอกว่าให้ทางคณะกรรมการโอลิมปิกได้ได้ดำเนินการส่งนักกีฬาแข่งนะครับ ในการที่จะส่งนักกีฬาแข่งเนี่ยก็หมายถึงว่ามันต้องมีการเตรียมนักกีฬาคัดเลือกนักกีฬาแล้วก็ส่งนักกีฬา ซึ่งเราก็ได้ตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมา โดยที่มีพลเอกมังกรยืนข้างๆผมเนี่ยเป็นประธาน แล้วเราก็ได้ดำเนินการแล้วและที่สำคัญคือคณะกรรมการชุดนี้นะครับ ก็ได้รับการรับรองจะเรียกว่าเห็นชอบรับรองโดยสหพันธ์เปตองโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำตามคณะกรรมการกลางชุดนี้เท่านั้นครับ แล้วคณะกรรมการกลางชุดนี้ก็ได้ดำเนินการทั้งสิ้นไปจบหมดแล้ว แล้วก็ได้ ส่งชื่อที่เรียกว่า entry by name ให้กับคณะกรรมการโอลิมปิกไปแล้วเมื่อ วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ก็คือจบหมดนะฮะ อันนี้ทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่า สมาคมเปตองได้โดนแบนนะครับคำว่าโดนแบนโดยสหพันธ์เปตองโลกก็คือว่าไม่สามารถจะส่งนักกีฬาแข่งในระดับนานาชาติได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ มันก็ต้องมาจบตรงนี้แหละครับ ว่าเราก็ต้องจะต้องดำเนินการไป ที่บอกว่ามีท่านใดบอกว่ามีทางกกทหรือใครก็ตามจะไปตั้งคณะอะไรมาทำอะไรอีก อันนี้ผมไม่ทราบแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะทำอะไรได้ เพราะว่า ไม่ได้รับการรับรองโดยสหพันธ์โลก นะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเราก็วันนี้ก็จะทำจดหมายไปถึงกกทว่าเมื่อเราส่ง entry form by name แล้วอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย จากนี้ไปการดูแลนักกีฬาที่ติดทีมชาตินะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเบี้ยเลี้ยงก็ให้จัดส่งตรงไปที่นักกีฬาเลยตามรายชื่อพอเราคณะกรรมการโอลิมปิกเราไม่ต้องการที่จะจับต้องเงินทองใดๆทั้งสิ้นถ้าช่วยได้นะครับ แม้แต่ค่าที่พักต่างๆ ก็ได้คุยกันแล้วว่าก็จ่ายตรงไปที่ที่พักเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับที่เหมาะสมที่สุดครับ คือสิ่งที่ตามมาถ้าเผื่อว่าไม่ใช่ว่าไม่มีการทำตามคณะกรรมการกลางชุดนี้ ซึ่งรับรองรองรับโดยสหพันธ์เปตองโลก สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าทางสหพันธ์ เปตองโลกเขาก็ไม่รับรองการแข่งขันเขาก็แบนการแข่งขัน สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าก็จะไม่มีใครมาแข่งขัน เพราะว่าเขาก็จะต้องบอกไปทุก ๆ ประเทศว่าอ่าอันนี้ไม่ได้ทำตามระเบียบเขาเพราะเป็นคณะกรรมการชุดหนึ่งอีกอีกชุดหนึ่งที่เขาไม่รับรอง เพราะฉะนั้น เขาก็ไม่ endorse การแข่งขันครั้งนี้ เพราะฉะนั้นพวกคุณ ประเทศต่างๆ ก็ไม่ต้องส่งแข่งนะ ถ้าส่งแข่งจะมีโทษ ก็คงจะไม่มีใครส่งแข่ง มันก็ไม่มีใครมาแข่ง ก็ไม่มีการแข่งขันก็จะเป็นอย่างนั้นครับผมมีแนวทางเพราะว่าถึงจะจัดก็ไม่มีใครมาแข่ง ครับผมเพราะว่าทางสหพันธ์โลกเขาก็จะต้องไม่ให้ใครมาแข่ง มีหลายเรื่องมากเลยครับนะฮะก็เรื่องของโลโก้ก็เดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวไม่เรียบร้อยจนวันนี้ก็ไม่ทราบว่าเรียบร้อยแล้วหรือยังก็บอกว่าจะไปใช้อันเก่าใช่ไหมครับก็ตกลงยืนยันไหมนะครับณวันนี้ผมยังไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าก็แก้ปัญหาไปเปราะหนึ่งแต่มันก็ช้ามากแล้วเพราะว่าการที่ไม่มีโลโก้นั้นเนี่ยเดินไปข้างหน้าจะไปเซ็นสัญญาอะไรกับใครก็เซ็นไม่ได้นะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่เห็นนะครับป้ายต่างๆจะเป็นแบนเนอร์ธงโฆษณาซีเกมก็ไม่ได้เกิดกระแส มีประปรายเองนะฮะน้อยมากยังมีคนมาถามผมเลยเออได้ยินว่าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพซีเกมปีนี้เหรอนะครับคนยังคนไม่ทราบอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสที่จะต้องสร้างก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเซ็นอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้นะฮะต่อมาเรื่องของของสถานที่ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ว่าจะย้ายนู่นย้ายนี่นะครับจะย้ายตะกร้อไปอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ย้ายไม่ได้ นะครับ ย้ายไม่ได้เพราะว่า ทางสหพันธ์เขาได้รับรองสถานที่แข่งสถานที่นี้ไปแล้วนะครับที่ตกลงกันนครปฐมนะฮะก็ต้องจบตรงนั้นไปแล้วนะครับอยู่ดีๆจะบอกเออย้าย ไม่มีสิทธิ์ย้ายนะครับแฮนด์บุ๊กออกมาก็ เป็นนครปฐมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นครับผมก็ ก็เป็นอีกข้อที่เป็นกังวลที่ยังจะวกไปวนมาแล้วก็ คือสิ่งที่สรุปไปแล้วก็ยังจะเอามาคุยกันใหม่ซึ่งมันไม่ต้องคุยใหม่มันไม่มีอะไรใหม่ให้คุยแล้ว
ครับขณะที่ทางด้านของนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับก็ได้กล่าวว่าอยากจะให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยยึดหลักความถูกต้องแล้วก็มองเห็นปัญหาของสมาคมกีฬาเปตองให้ลึกซึ้งกว่านี้พร้อมกับยอมรับในคำสั่งของสหพันธ์เปตองโลกที่ได้ทำหนังสือยอมรับให้คณะกรรมการกลางที่มีพลเอกมังกรโกศินทร์เสรณีเป็นประธานเข้ามาดำเนินการจัดส่งนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมรวมถึงดำเนินการเรื่องต่างๆในขณะที่การกีฬาแห่งประเทศไทยยังไม่สามารถจัดเคลียร์ปัญหาภายในสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยให้ถูกต้องและก็ได้รับการยอมรับจากสหพันธ์กีฬาเปตองโลกไปฟังเสียงคุณชัยภักดิ์กันครับ
เรียนอย่างนี้ครับอย่างที่ท่านประธาน พี่มนต์ได้กรุณา นำเรียนพวกเราทุกคนได้ทราบแล้วนะครับก็คือว่า มันต้องเป็นไปตามข้อตกลงกับสหพันธ์โลกเท่านั้น งั้นถ้าน้องอยากจะรู้ว่าจะมีแข่งหรือไม่มีแข่งเนี่ยก็ต้องไปถามผู้ว่าการกีฬานะครับถ้ากกทยืนยันว่าจะเอาตามแนวทางตัวเอง ไม่เหมือนกับข้อตกลงที่ได้คุยรับปากกับท่านประธานโอลิมปิกไว้ ว่าจะทำตามที่ท่านประธานโอลิมปิกว่าทุกอย่าง นะครับเพราะท่าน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 ตอบมาแล้วพี่ก็บอกถ้าอย่างนี้ก็จบ ก็คือตามข้อตกลงกับสหพันธ์โลกก็คือจัดแข่งเตรียมนักกีฬาตอนนี้ก็ส่งหมดแล้วชื่อส่งหมดแล้วทุกอย่างจบหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ว่าจะจัดนี่นะครับตอนจะจัด แล้วทีนี้พอเขาเขามีกรรมการตอนนี้เขายังถามว่าตกลงว่าใครจะเป็นผู้จัดการสนามใครจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดพวกนี้ครับก็ต้องเอาตามที่กรรมการกลางเขาเป็นคนระบุ ไม่ใช่ตามสมาคมเก่า แต่ถ้าการกีฬาบอกยังต้องมีสมาคมเก่า ผมตอบได้เลยว่าก็ไม่มีการจัดกีฬาเปตองครับ แล้วผมก็จะต้องรีบนำเรียนท่านประธานโอลิมปิกผมนะครับในฐานะประธานสหพันธ์ว่าท่านต้องออกคำสั่งว่าเราก็ขอถอนกีฬาเปตองออกเพื่อให้นานาชาติเขาได้รู้แล้วก็ต้องยอมด้วย ให้เขาสามารถจะ เติมชื่อกีฬาหรือนักกีฬาเปลี่ยนประเภท ไปเล่นกีฬาอื่นแทนนะครับเพราะว่าอย่างพม่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเปตองไม่มีแข่งเขาจะได้เอาโควต้าที่เขาจะส่งเปตองเนี่ยไปส่งอย่างอื่นเพราะเขามีแค่แปดร้อยห้าสิบคน นะฮะได้จากประเทศไทยเนี่ยกรุณาเขาสี่ร้อยห้าสิบเขาลงทุนเองอีกสี่ร้อยอะไรแบบนี้ลาวเนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อนเลยเพราะว่าเขาเลือกไม่ถูกว่าเขาจะส่งอะไรถ้าเกิดเลือกเปตองไป พอวันดีคืนดีอีก อาทิตย์หน้ามาบอกว่าเฮ้ย ไม่มีแข่งเปตองสหพันธ์โลกบอกไม่ให้แข่ง เขาบอกเขาแล้วต้องขอขอผมอะว่าให้บอกท่านประธานด้วยให้อนุมัติให้เขาได้เปลี่ยนกีฬาได้ไหม entry form by name อะก็จะส่งกีฬาอื่น ฉะนั้นตอนนี้จะเป็นทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่รู้จักว่าว่าว่าจะตัดสินใจยังไงเนี่ยมันไม่ได้อีกแล้วครับ คนมีหน้าที่นะครับอยากจะเป็นหน้าที่มีตำแหน่ง ท่านต้องกล้าตัดสินใจครับไอ้นี่ก็ตรงตรงตรงไปตรงมาครับไม่ได้เป็นการเข้าข้างใครเลยนะครับก็ว่ากันตามกติกาของเนี่ยแต่ในฐานะของผมตอบแทนท่านประธานได้นะครับว่าในเรื่องของของมนตรีซีเกมเนี่ย เราไม่ไปทะเลาะกับสหพันธ์โลกเด็ดขาดเพราะยังไงก็แล้วแต่ครั้งหน้ามันยังจะมีครับอีกปีครึ่งก็จะมีแข่งอีกเปตองเนี่ยครับที่มาเลเซีย ฉะนั้นหากเราไปมีปัญหากับสหพันธ์โลกเขาก็บอกว่าคราวหน้าเขาก็ไม่รับรองเราอะสหพันธ์ซีเกมบอกผมผมไม่ยุ่งกับคุณอย่างเงี้ยมันก็จะเสียโอกาสกับประเทศอื่นเขาอีกเยอะเลยครับนอกจากไทยแล้วนะครับ คือไม่ใช่ไทยจะได้เหรียญคนเดียว ฉะนั้นต้องต้องคิด ใจเข้าใจเราอะครับนะครับก็เอาตามที่ท่านท่านประธานพิมลได้ได้กรุณานำเรียนแล้วนะครับ กลางเนี่ยนะครับได้มีการนำเสนอ ที่ประชุมคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้ว ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าก็เมื่อท่านก็แอปพรูฟบอร์ดการกีฬาชุดนี้ไปแล้ว ไอ้บอร์ดกรรมการกลางชุดนี้ไปแล้วแล้วยังมาจะไปกลัวอะไรกับอีกอีกหลายๆเรื่องนะครับผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับตรงนี้ครับมันก็เลยตอบคำถามไม่ได้จริงๆนะครับแล้วอีกเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับ อย่างท่านประธานได้พูดไปแล้วก็คือเรื่อง emblem นะครับโลโก้การแข่งขัน ต้องเห็นใจประเทศอื่นเขาด้วย เพราะว่าเขาผลิตเสื้อไปแล้ว เหมือนเราเนี่ยสั่งแกรนด์สปอร์ตเดินหน้าเสื้อ โอลิมปิกเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ ตอนนี้โลโก้เนี่ย ถ้าเปลี่ยนต้องคิดถึงบริษัทแกรนด์สปอร์ตเขาด้วยว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบต้องไปตัดแขนทิ้งข้างหนึ่งเนี้ยแล้วก็เอาไปต่อแขนใหม่แล้วติดโลโก้ใหม่ แล้วคิดดูสิครับสิงคโปร์มาเลเซียคิดถึง เอฟ บี ที บ้างพวกนี้ซวยหมดเลยนะครับ ไม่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 ใช่แค่ปัญหาเล็กๆนะครับเพราะชุดนักกีฬาเนี่ยทุกชาติผลิตหมดแล้ว นะครับทีนี้จะเอายังไงก็ไม่เป็นไรก็ต้องทำใจว่าซีเกม จะมีสองโลโก้ เพราะว่าไอ้โลโก้ผลิตไปแล้วคนเขาก็บอกเขาไม่ give a damn หรอก เขาทำไปแล้วนักกีฬาเขาก็ใส่มาแข่งเท่านั้นแหละเขาบางประเทศเขาบอกงี้เลยนะฮะเพราะเขาไม่เชื่อว่านี่เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทย
นะครับนี่คือช่วงแรกของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองครับ